หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุหลาบไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
เหมือนนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำคอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งที่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน เออเออเออ เออเออเออ
หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
เราอยากมาขอบใจเจ้าที่เจ้าช่วยนครแก้วนพรัตน์ไว้ และอยากมอบรางวัลให้กับเจ้า
หม่อมฉันขอรับไว้เพียงคำขอบใจ รางวัลอื่นใด หม่อมฉันไม่ต้องการเพคะ
เรานึกแล้ว ว่าเรามองคนไม่ผิดจริงๆ
หมายความว่ายังไงเพคะ
สิ่งที่เราเห็นวันนี้ไม่ใช่เพียงการทอผ้า หากแต่เป็นบุญญาธิการของเจ้า ถึงได้มีเหล่านางฟ้าลงมาช่วยเจ้าทอผ้าจนสำเร็จ
นั่นเพราะนครแก้วนพรัตน์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง หม่อมฉันถึงได้รับการช่วยเหลือเพคะ
เจ้าอย่าได้ถ่อมตัวอยู่เลย สิ่งที่เราเห็นวันนี้ มันยิ่งยืนยันว่าเจ้าไม่ใช่นางกำนัล หากแต่เป็นองค์หญิงผู้เปี่ยมไปด้วยบุญญาธิการ โปรดบอกเรามาเถิด ว่าเจ้าคือองค์หญิงสโนน้อยตัวจริงใช่ไหม
องค์หญิงสโหนน้อยตัวจริง อยู่นี่เพคะ เสด็จเพ่
หม่อมแม่นะหม่อมแม่ ทำไมถึงพยายามผลักไสให้เสด็จพี่อภิเษกกับองค์หญิงสโนน้อยเร็วๆด้วย
มันไม่ใช่การอภิเษกของลูกซะหน่อยทำไมต้องเป็นเดือดเป็นร้อนแทนองค์รัชทายาทด้วย
หม่อมฉันสงสารเสด็จพี่
ก่อนที่ลูกจะสงสารคนอื่น ลูกควรสงสารตัวเองก่อนเถอะนะพิราบ
หม่อมแม่หมายถึงอะไรพระเจ้าค่ะ
หมายถึง ตำแหน่งรัชทายาทของนครแก้วนพรัตน์นั่นสิ
หม่อมแม่
พระชายา
เหตุใดเสด็จพี่ถึงถามนางกุลาว่าคือองค์หญิงสโหนน้อยตัวจริงหรือไม่ ในเมื่อข้าคือองค์หญิงสโหนน้อยตัวจริง
เออ คือ
องค์รัชทายาทเพียงแปลกใจที่การแข่งขันทอผ้าหม่อมฉันมีเหล่านางฟ้าตัวน้อยมาคอยช่วยเพคะ
ที่นางฟ้าพวกนั้นมาช่วยก็เพราะบุญบารมีของข้า ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนางกุลา ข้าน่ะวิงวอนขอร้องให้พวกนางฟ้ามาช่วย จริงไหมนางกุลา
เพคะ
หากองค์หญิงยืนยันว่าเหล่านางฟ้ามาช่วยเพราะคำอธิษฐานวิงวอนขององค์หญิง เราก็เชื่อตามนั้น คืนนี้ดึกแล้วเราขอตัวก่อน
อย่าให้ข้าเห็นเด็ดพี่อยู่กับองค์หญิงนะเข้าใจไหม เด็ดพี่เพคะรอหม่อมฉันด้วยเพคะกลับวังพร้อมกันนะเพคะ
เฮ้ย นางแมงมุมเกือบนำชัยชนะมาให้ข้าแล้วแท้ๆ แต่สุดท้ายข้าต้องพ่ายแพ้ให้เจ้าสุริยบุตรและจันทรเทวี
นายท่าน ขอโทษเจ้าค่ะนายท่านที่ข้ามาช้าเพราะข้าจะทะเลาะกับเจ้าพิราบอยู่
เจ้าจะมาเร็วหรือมาช้า ข้าก็พ่ายแพ้ให้เจ้าสุริยบุตรอยู่ดี
การแข่งขันเพิ่งเริ่ม ยังไม่แน่ในชัยชนะหรอกเจ้าค่ะ
พระนางสุชาวดีพูดถูก วันพรุ่งนี้พวกมันต้องรับศึกหนักกว่าการทอผ้าหลายเท่า
พวกเจ้าจัดการเรื่องหีบสมบัติเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วขอรับนายท่าน
ข้าหวังว่าวันพรุ่งนี้ชัยชนะจะต้องเป็นของข้าสักครั้ง
การเจริญไมตรีระหว่างสองนคร อาจจะขลุกขลักไปบ้าง แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยดีจริงไหมท่านทูตกาลวิน
<laughs> หากฝ่าบาทว่าจบลงด้วยดี ข้าก็ดีด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระยาพิพลเกล้าขบวนของนายท่าฮิรันที่เดินทางไปขนหีบทองของบรรณาการจากนครคงคา กลับมาถึงแล้วพระเจ้าค่ะ
ของทั้งหมดนั่น คือเดิมพันที่แคว้นของข้าพ่ายแพ้ในการแข่งขันทอผ้า ฝ่าบาท
ขอบใจมากท่านทูตกาลวิน
เราหวังว่าท่านทูตคงพอใจในการเจริญไมตรีของแคว้นท่านและนครแก้วนพรัตน์ในครั้งนี้
พอใจสิ ข้าพอใจมาก
ดี เช่นนั้นทางนครแก้วนพรัตน์ขอตอบแทนการเจริญไมตรีครั้งนี้ด้วยของมีค่าประจำนคร
หม่อมฉันได้ตระเตรียมของมีค่าที่จะมอบให้ท่านทูตกาลวินกลับไปที่แคว้น ไว้ด้านนอกแล้วพระเจ้าค่ะ
เราขอให้คณะทูตของท่านกาลวินเดินทางกลับแคว้นโดยปลอดภัย เดี๋ยวเรากับพระนุชาจะเดินทางไปส่งท่านและคณะที่นอกเมือง
เราในฐานะพระชายาแห่งนครแก้วนพรัตน์ ขอออกไปส่งท่านทูตกาลวินพร้อมด้วยลูกๆของเรา
งั้นข้าขอไปส่งในฐานะว่าที่พระมเหสี ขององค์รัชทายาทวิจิตรจินดาได้ไหมเพคะหม่อมแม่
ได้สิ องค์หญิงสโนน้อย
<laughs> ยินดี ข้ายินดีเหลือเกิน
ขอให้โชคดี
นางองค์หญิงไม่รู้จะเสนอหน้ามาทำไม
องค์รัชทายาท มีรับสั่งให้นำผ้าทองามวิจิตรของนางกำนัลกุลามามอบให้กับท่านทูตกาลวินเพคะ
องค์รัชทายาทคงจะหมายใจจะให้ผ้าทอผืนนี้ เพื่อตอกย้ำความพ่ายแพ้ของข้าใช่ไหม
เราไม่ได้คิดเช่นนั้นเลยนะท่านทูตกาลวิน เราเพียงแต่อยากมอบผ้าทอผืนนี้เป็นที่ระลึกระหว่างสองแคว้น
หากคิดเช่นนั้นจริง ข้าก็น้อมรับไมตรี จันทาเทวี ข้ารักเจ้าเหลือเกิน
ดูเหมือนท่านทูตกาลวินจะชอบผ้าทอผืนนี้เป็นพิเศษนะ
<laughs> ใช่แล้วพระชายา ผ้าทอผืนนี้ช่างงดงาม งดงามเหลือเกิน <laughs>
เราขอบใจเจ้ามาก ท่านนายท่าฮิรันที่เดินทางไปถึงนครคงคาเพื่อนำของมีค่ามาถวายให้เรา
เป็นหน้าที่ของกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ท่านอมาตย์บำเลอ
พระเจ้าค่ะ
ลองเปิดดูสิว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เสียงอะไรพระเจ้าค่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เปิดหีบแห่งความตายออกมาแล้วสินะ <laughs>
พี่ลาบ พี่สังหรณ์ใจไม่ดีเลย
เดี๋ยวหม่อมฉันไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อที่ท้องพระโรงเองพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ
หีบนั้นมีพิษ
การละวิน บังอาจแอบวางยาพิษในราชวังเชียวเหรอ
เราหวังว่าการเดินทางกลับแคว้นของท่านจะเป็นไปอย่างราบรื่น
<laughs> การเดินทางของข้าไม่เคยราบรื่น แต่การมานครแก้วนพรัตน์ในครั้งนี้ จะเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้ายที่ทุกอย่างจะราบรื่น และสมดั่งใจหมาย <laughs> เอาละ ส่งข้ากับคณะเพียงเท่านี้ก็พอ ข้าขอลา <laughs>
หยุดไอ้กาละเวน
พี่ราบนี่มันอะไรกันทำไม
ไอ้ทูเจ้าเล่ห์ มันวางยาพิษเสด็จพ่อและทหารอะไรนะพี่ราบ
หีบเครื่องทองของมีค่าเต็มไปด้วยพิษพระเจ้าค่ะ
ท่านทูตนี่ท่าน
ใช่ พิษร้ายเหล่านั้นมาจากคนของข้าเอง
เราไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกันเหตุใดจึงทำเช่นนี้
ก็เพื่อกำจัดเจ้ายังไงล่ะ องค์รัชทายาท
ปกป้องพระชายาแล้วรีบหลบมาทางนี้เราเข้า หม่อมแม่เพคะทางนี้เพคะ
สุริยบุตร
ตะข่ายของท่านราหูอสุระ ทำให้เทพทั้งสี่ทิศมองไม่เห็นการต่อสู้ในครั้งนี้ สามารถใช้พลังปีศาจของข้าได้เต็มที่
วันนี้คือวันตายของเจ้า สุริยวุฒิ
เราจำได้แล้ว เจ้าคืออสูรที่เคยคิดตามข้าแล้วตั้งแต่เรายังเด็ก
ต่อให้เจ้าจำได้ก็ไร้ประโยชน์ วันนี้คือวันตายของเจ้า สุริยวุฒิเอ้ย
มูชัยมาทำไมเสด็จพ่อเราล่ะ
หมอหลวงไปดูฝ่าบาทแล้วทุกคนแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาดาบมา
วันนี้ จะเป็นวันตายของแก วิจิตรจินดา แกจะต้องชดใช้ สิ่งที่แกทำกับข้า คนของข้า และวังบาดาลของข้า